สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil แล้วหลังจากที่ฝนไม่ได้อัพคลิปมา หลายเดือนมากๆนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะที่แบบว่า ทำให้รอนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วกับปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ฝนจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ทำทรงผมให้ดูหน้าเด็กนะคะ ปีนี้ เดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงอ่ะทุกคนฝนอายุกำลังจะ สามสิบเจ็ด ปีเต็มนะคะ ก็อายุเยอะมากๆแล้วนะคะ จะ สี่สิบ แล้ว ก็ เดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้ฝนอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรแบบ เลยนะคะ อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งฝนรู้สึกว่าผมทรงเนี้ยทำแล้วมันทำให้เราดูหน้าเด็กดูแบบว่าดูย้อนวัยนิดนึงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เด็ก เลยก็ตามนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะแสกกลางก่อนนะทุกคน แสกกลางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ จะแบ่งผม ไปแบบนี้ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านไปแล้วสำหรับฝนก็โอเคทุกอย่างนะคะ สุขภาพโอเค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินสุขภาพโอเคหมด แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองอะ ออกกำลังกายดีขึ้นมาก ที่ฝนเคยทำคลิปเกี่ยวกับการไดเอทอะค่ะ เดี๋ยวจะมี อี พี สอง แน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ผอมลงมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ด้วยการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหาร อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่ง เราจะรวบจากหลังหูขึ้นไปนะคะ ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีที่โอเคสำหรับฝนนะคะทุกคน อืม รู้สึกว่าไม่ได้มีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรเข้ามาเลยในชีวิต รู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะขึ้นแล้วมันก็รู้สึก ปลงได้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อืม เหมือนกับไม่อยาก ไม่อยากไปถือสากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะทุกคน ประมาณนั้น เราก็จะได้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะทุกคน มัน มันดูแบบ พองๆขึ้นมา คือเมื่อเราอายุเยอะขึ้นอะ สำหรับฝนนะ สำหรับทุกคนไม่ ไม่รู้เหมือนกัน พอฝนอายุเยอะขึ้น ฝนรู้สึกว่าฝนไม่อยากใส่ใจในเรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่องอะ อืม อะไรปล่อยวางได้ ฝนก็จะพยายามปล่อยวางเลยทุกคน จะไม่ จะไม่ใส่ใจหรือเอาปัญหาเล็กๆน้อยๆมา มาทำให้ตัวเองปวดหัวหรือว่าเครียดนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมา ถักเปีย ตอนนี้อ่ะฝนย้อมผมเข้มมากเลยทุกคน เนื่องจากว่า ฝนอยากที่จะให้ผมที่มันเป็นไฮไลท์กระดำกระด่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันสีเท่ากันไปหมด เพราะว่า เหมือนกับว่าถ้าเราทำไฮไลท์อ่ะหรือทำสีผมอ่ะ มันต้องได้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น แล้วฝนเป็นคนที่ผมยาวเร็วมาก เดือนนึงเนี่ย ผมฝนจะยาวประมาณสองเซน ซึ่งฝนก็ว่า มันยาวมากอยู่นะ แล้วถ้าสมมติว่า ยาวสองเซนออกมาเนี่ย ผมดำกับผมสีทองหรือไฮไลท์ที่ทำไว้เนี่ย มันจะค่อนข้างตัดกันมากเกินไปจน รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำน่ะ มันจะดู ดูเหมือนเราเป็นคนที่ไม่ใส่ใจใน ผมในอะไรของตัวเองก็เลยอ่ะ ทำเข้มไปเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ ทำผมเข้มนะคะ ฝนทำของกานิเย่ที่ปิดผมขาวนะทุกคน แต่จริงๆอ่ะฝนไม่ได้มีผมขาวอะไรให้ปิดหรอก แต่ว่า ทำเพราะว่าเห็นว่า มันปิดสีต่างๆได้ดี นะคะ แต่ฝนไม่รู้ว่ามันจะอยู่ติดกับเรานานมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าฝนก็เพิ่งทำได้ประมาณ เดือนหนึ่งอะค่ะ แล้วราคามันก็ไม่แพงเนาะ ทำง่ายด้วยอะไรด้วย ฝนอาจจะดูแต่กระจกหน่อยนะทุกคน เพราะว่า ไม่ดูไม่ได้ <laughs> มันจะผิดทรงนะคะ เดี๋ยวทีเนี้ยฝนก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้ว และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ที่ฝนหายไปทุกคนอยากรู้ไหมว่าฝนหายไปไหนมา ฝนติด TikTok <coughs> ฝนติด TikTok หนักมากทุกคน ฝนไปอยู่แพลตฟอร์ม TikTok เออ จริงๆ ถ้าใครอยากติดตาม TikTok ฝนนะ TikTok ฝนชื่อว่า Prince Baby P R I N Z E B A B Y นะคะ Prince Baby เล่น TikTok ติด TikTok มาก ตั้งแต่ช่วงโควิดอะ นี่ก็ได้ทรงผม เรียบร้อยแล้วทุกคนรู้สึกว่ายังไง มันดูเด็กขึ้นไหม แต่ว่า เนี่ยฝนกำลังจะออกไปรับเด็กๆนะคะ ก็เลยว่าจะไปแวะ ร้าน gift shop ด้วยจะไปซื้อกิ๊บตัวเล็กๆมาติด นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอการทำผมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ฝนด้วยนะคะทุกคน แล้วฝนก็จะกลับมา แน่นอนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะไม่หายไปอีกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนมาก เลือกน้ำหอมด้วย เดี๋ยวฝนจะมีรีวิวน้ำหอมด้วยทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอทำผมไปก่อน เพราะฝนรู้สึกว่า เรื่องแฟชั่นความสวยความงามเนี่ยหลายๆคนก็ให้ความสำคัญอยู่เหมือนกัน วันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ